นี่มาพบกับบักหำพาแซ่บ Channel คือเราครับ มื้อนี้กุ้งแช่นํ้าปลาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย จวดครับจวด คลิปที่4แล้วพ่อแม่พี่น้อง ปอดคุณนะคุณนะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เป็นตาแซ่บคัก เอาละแซ่บครับแซ่บพ่อแม่พี่น้อง แซ่บครับแซ่บโอ้ย ผักอีก ผัก แซ่บพ่อแม่พี่น้อง กุ้ง จวดครับจวด กุ้งยั่วๆเอาเลย สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง หมองเก้าครับหมองไทย หน้าบ้านเจ้าของอีกแล้ว เฮ้ย พักจักหน่อย โอ้ย พักนะครับ จวดครับพ่อแม่พี่น้อง โควิดอยากหลายนะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ดูแลเจ้าของนะครับ โควิดหลายโควิดหลายต้อง อยู่บ้าน ถ้าบ่จำเป็นบ่ต้องออกจากบ้านครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งผมนี่พ่อแม่พี่น้องจวดครับเดี๋ยวผมพาแซ่บว้า สุดยอดครับพี่น้อง มื้อนี้ไปในเมืองมา เลยเขาโลตัสเนี่ย เลยซื้อกุ้งมาเฮ็ดให้พ่อพี่น้องแซ่บนำกัน นี่ครับ สุดยอด มาครับพ่อพี่น้องโอ้ย ตัวใหญ่ในกุ้งตัวนี้ แซ่บอีหลี ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดซื้อมาคือกันครับ แซ่บแซ่บโอ้ย KDC แล้วครับพ่อพี่น้อง ครับพ่อพี่น้องแซ่บคู่มือคู่มือได้ครับ พักไง นะครับ กุ้งอีกแล้ว จวด แซ่บอี แซ่บคักพอไหมเนาะ อยู่บ้านเหงาครับ ช่วงโควิดนี่อยู่บ้านเหงาๆ มาแซ่บกับบักฮัมบาแซ่บ Channel ครับผม ครับผม แซ่บกับแซ่บ พักไงพักไง โอ้ กุ้งมานำกุ้งมานำกุ้งก่อน นี่ครับคำยังไง แซ่บดีป่ะแม่ง พักครับ ยอดยอด แซ่บ โควิดครับอยู่บ้านเหงาๆ เขา YouTube พิมพ์มาว่าบักหำพาแซ่บ Channel ครับผม เดี๋ยวผมพาแซ่บครับพาหน่วย ชุดสดกับพาแซ่บ โอ้โห คำยังไงครับผมพี่น้อง ข้างหลังเป็นหนทางครับถนน มีรถผ่านนะครับน้อยๆนี่ครับ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปาดโถ พักพัก พักครับพัก โอ้ยแซ่บ โอ้ยแซ่บครับผมพี่น้อง อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องครับโอ้พาแซ่บผมมือครับผมพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด แซ่บอี โอ้ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับผมพี่น้องคำนี้จวดอีหลี อ๋อ แซ่บครับ แซ่บนะครับ มาพ่อพี่น้องครับ สุดยอดพ่อพี่น้อง ครับ ผัก ขออนุญาตครับ